ISUZU MUX ปี สองพันยี่สิบสาม โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นแร็คหลังคา พร้อมขาจับของ Carryboy นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภาพรวมกันก่อนว่าติดออกมาแล้วจะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะครับ จะสังเกตได้ว่าภาพรวมขนาด หนึ่งจุดหก เมตร คูณ หนึ่ง เมตรเนี่ยเหมาะมากๆกับรถสไตล์ พี พี วี อย่างเช่น Pajero Legender นะครับ หรือ มิว เอ็กซ์ เองก็ตามนะครับ หรือรถที่จะเป็นรถ Family หรือรถครอบครัวนั่นเองนะครับ ภาพรวมนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวนี้มัน มี aerodynamic นะครับ หรือการโต้ลมได้ดีมากๆนะครับ พอลมนะครับมันจะผ่านไปแบบนี้นะครับทำให้เสียงลมน้อยมากๆ แล้วตัวนี้เป็นอลูมิเนียม พอเป็นอลูมิเนียมนะครับ โดนน้ำโดนแดดโดนฝนนะครับ ตัวของเขาเองก็จะไม่เกิดสนิม อันนี้สำคัญมากๆ ของแท้นะครับ ต้องมีโลโก้ของ Carryboy แบบนี้ ตัวรุ่นเก่านะครับ มันจะเป็นตั้งตรง ตัวรุ่นใหม่จะเป็นเฉียงขึ้นแบบนี้ครับ อันนี้คือมุมมองข้างๆครับ ขาจับจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ ตัวนี้เวลาเรามันจะมีตัวให้ในการปลดล็อกนะครับ แล้วก็มีน็อตข้างใต้สองตัว หรือถ้าเราจะถอดยกชุดนะครับ เราสามารถถอดจากตรงนี้ได้เลย ถ้าถอดเฉพาะแร็คนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ข้างบนนี้ สี่ตัวนะครับ ถอดได้เลย อันนี้มุมข้างเต็มๆ ข้างหลังแบบตรงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักดีแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ดีกว่าแร็คพวกที่เป็นเหล็ก มากๆนะครับ ในกรณีที่เราจะ ขนย้ายของนะครับ แล้วเวลาเราจะเอาของขึ้นจะต้องทำยังไงนะ ตัวนี้เวลาเราเอาของขึ้นเราก็เอาตะข่ายคลุมก่อน เอาของขึ้นก่อน เอาตะข่ายคลุม ถ้าช่วงไหนฝนตกก็เอาผ้าใบปูอีกทีนะครับ ก็จะเหมาะมากๆกับการไป outing นะครับ หรือการไปเที่ยว ป่านะครับ หรือรถรุ่นนี้นะครับ ข้อดีของมันคือบรรทุกคนได้เยอะถึงเจ็ดคน ข้อเสียของมันคือพื้นที่เก็บของน้อย อันนี้ก็จะเสริมได้นะครับ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้มากจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ